สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องคนหมีรีวิวอีกแล้วนะครับผม วันนี้อย่างที่ได้บอกไปในคลิปที่แล้วเนี่ยผมจะมาแนะนำในเรื่องของการ buff และ debuff นะครับผมว่ามันดียังไงนะครับ ในเกมนี้เนี่ยจะมี ผมเรียกง่ายว่า buff ก็คือเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนะครับผมส่วน debuff เนี่ยก็คือเป็นการลดความสามารถของตัวละครนะครับผม buff และ debuff จำเป็นยังไง buff เนี่ยจะทำให้เราทีมของเราเองเนี่ย เพิ่มความสามารถของตัวละครนะครับ อย่างเช่นเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มโอกาสติด Critical เพิ่ม barrier ก็คือมีสามารถอยู่ได้อึดขึ้นถึกขึ้นนานขึ้นนะครับผม แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของเรื่อง Immunity ก็คือจะไม่โดน debuff นะครับผม ส่วน debuff ดียังไงอ่ะ debuff เนี่ยหลักๆคือจะเป็นการทำให้ศัตรูติดสถานะ เพื่อที่จะทำให้ความสามารถของศัตรูเนี่ยลดลงนะครับผม อย่างเช่น ตาบอดก็คือทำให้ศัตรูตีเรา อ่า miss miss เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าโจมตีพลาดแล้ว damage จะเป็นศูนย์นะครับ ก็คือจะลดค่าความเสียหายที่เราจะได้รับลงไปนะครับผม ลดพลังโจมตี อ่า มี sleep มีเกราะแตกนะครับทำให้โดนโจมตีเร็วขึ้น sleep ก็คือทำให้หลับ stun ก็คือเสีย turn ไปฟรีๆหนึ่ง turn นะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผม ซึ่งตัวละครในเกมนี้เนี่ย buff จะมี buff ค่อนข้างหลาย buff เลยทีเดียว ผมไม่แน่ใจว่าในเกมนี้จะมี journal หรือมีอะไรที่อธิบาย buff หรือเปล่านะครับผม แต่ดูเหมือนว่าน่าจะไม่มี ครับ ตัวละครที่มี buff ที่ผมอยากแนะนำนะครับผม
We have a visitor.
จริงๆตัวนี้ผมอยากจะบอกว่า เป็นตัว collab เนาะ collaboration ก็คือเป็นตัว collab ที่โคกับเกมอื่นๆนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะวนมาประมาณปีละครั้ง แต่ Guilty Gear เนี่ย ปีนี้เป็นปีที่สองละ มีเพิ่มตัวละครมาหนึ่งตัว แต่แล้วก็มีตัวละครเก่ามาด้วยนะครับ ปีหน้าไม่แน่ใจว่าจะยังเป็นเป็น Guilty Gear เหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ จริงๆใน collab Guilty Gear เนี่ย จริงๆมันผ่านมาแล้วเนาะ แต่ว่ามีตัวนี้ที่อยากแนะนำนะครับ ก็คือเป็น Dizzy Dizzy เนี่ยถือเป็นเจ้าแม่ debuff นะครับผม เจ้าแม่ debuff ยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับผม
そろそろ帰りませんか？
อย่างแรกเลย Dizzy ดีตรงที่ skill แรกนะครับ โจมตีทุกตัวนะครับผม แล้วก็ skill เนี้ยสามารถทำให้ศัตรูติด stun ด้วย โอกาสอาจจะไม่มากนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่า ถ้าตีบ่อยๆแล้วติดนะครับ จะเป็นอะไรที่คุ้มมาก นะครับผม
あなたが危ない。
อ่ะไม่ติด
この辺でやめませんか？
อ่ะติดตัวหนึ่ง
喧嘩なんて退屈ですよね。
อ่ะติดสองตัวละ
私に委ねて迷わない。
ネクロ、この辺でやめませんか？そう、
ยัง เอายัง
喧嘩なんて退屈ですよね。
อ่าแบบติดสามตัวศัตรูทำอะไรไม่ได้นะครับผม
そろそろ帰りませんか？
skill ที่สอง อ่าเป็น skill ที่โจมตีศัตรูทุกตัวเหมือนกันนะครับผม ก็คือจะเพิ่ม debuff ของศัตรูในหนึ่ง turn except with อ่าอันนี้ช่างมันครับ แล้วก็จะลด combat readiness อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม combat readiness อย่างที่ผมบอกจะอยู่แถบซ้ายมือใช่ไหมฮะ อย่างที่เห็นในนี้เนี่ย Dizzy ของผมเนาะอยู่ turn ปัจจุบันจะไม่ได้เห็นในแถบนะครับผม แล้วตัวละคร สาม ตัวศัตรูเนี่ยจะอยู่ข้างบน เพราะว่ามันจะค่อยขยับลงมานะครับ ซึ่งถ้าใช้ skill นี้เนี่ย combat readiness จะลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะถูกดันขึ้นไปอีก เห็นไหมครับว่าถูกดันขึ้นไปนะครับผม
そう、喧嘩なんて退屈ですよね。
skill สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำ skill นี้นิดนึงก็คือใน arena เนี่ย skill ประมาณนี้จะค่อนข้างจำเป็นก็คือจะดันให้ศัตรูครับ action ช้ากว่าเรา ช้ากว่าเรานั่นหมายถึงว่าเราสามารถโจมตีก่อนนะครับผม debuff ก่อนหรือ buff ทีมเราก่อน ซึ่งจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับผม ซึ่งช่วงนี้จะเห็นได้ว่าดิซี่เต็ม arena เลยครับผม ต่อไป skill ที่สามเห็นไหมครับว่า debuff เยอะมากนะครับผม debuff เน้นๆลด speed ลดพลังโจมตี ลด hit chance ก็คือทำให้ตาบอดนะครับผม ลด speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ Combat Readiness ก็จะช้าลงนะครับผม ตัว Decrease Attack ก็คือลดพลังโจมตีนะครับ ลด hit chance ทำให้ศัตรูติด miss นะครับผม damage ที่เราได้รับก็จะลดลงนะครับ อ่า
私に委ねて
skill ของ Dizzy นะครับแปลกอย่างหนึ่งคือจะติด
いいよね、ネクロ。
miss ตลอด แต่ว่าจะมี damage ตายตัวนิดนึงนะครับผม แต่ว่า buff ที่ติดเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ติดค่อนข้างสูงนะครับผม อาจจะไม่ได้บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าติดค่อนข้างสูงเหมือนกันครับผม จะเห็นได้ว่าที่ผมปล่อยไปเมื่อกี้ติดทั้ง อืม ไม่ทั้งหมดนะครับ มีตัวนี้ลอด buff buff อะไรเอ่ย buff โจมตีลดลงนะครับ ไปอันหนึ่งนะครับผม อันนี้ถือเป็นตัว debuff นะครับ <coughs> ต่อไปตัว buff ที่อยากแนะนำนะครับผม ก็คือเมื่อกี้ผมอธิบายแองเจลิก้าไปแล้วเนาะ แองเจลิก้าเนี่ยเป็นตัว buff ที่ค่อนข้างดีนะครับผม มีทั้ง heal แล้วก็ป้องกัน immune นะครับ ก็คือ immune เนี่ย debuff ทั้งหลายเนี่ยจะไม่ไม่เป็นผลนะครับผม ถือว่าค่อนข้างดี ต่อไปตัว debuff อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Limited นะครับผม เป็น เขาเรียกว่าเป็น Summer Event นะครับผม ก็คือจะเป็นเบโลนาแต่เป็นเบโลนาเวอร์ชันที่ไป ชายทะเล นะครับ ไปพักผ่อนไปเที่ยวอ่ะ skill เขาดียังไง
Now,
ทุกคนอาจจะพอเห็นผมใช้ตัวนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับผม
bring it on.
ตัวนี้มี โฟกัสเหมือนกันนะครับ ศูนย์ทับห้า เห็นไหมฮะ ซึ่งถ้าโฟกัสครบ ห้า ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะสวนกับศัตรูนะครับ ด้วย skill โจมตีหมู่ ทำให้ defense ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พลังป้องกันนะครับ อันนี้เป็น debuff อย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือ target target เนี่ย เมื่อศัตรูที่มี buff เนี้ย debuff เนี้ย จะทำให้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดโอกาสหลบหนี อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอกาสหลบหนียิ่งสูงเนี่ย โอกาสที่จะ miss จะเยอะขึ้นนะครับ แต่อันนี้จะลดลงนะครับผม
I'll show you what I've got.
นี่ครับ
I'll accept your duel. Run
เห็นไหมครับ
before it's too late.
จะโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับ
Now, bring it on.
เห็นไหมครับ
I'll show you what I've got.
จากร้อยเป็นร้อยสิบสี่นะครับ
I'll accept your duel.
จากร้อย
Run before it's too late.
เป็นร้อยสิบสี่นะครับ
I'll show you what I've got.
เสร็จแล้ว skill สุดท้ายมี debuff อะไรบ้าง อย่างหนึ่งก็คือ cannot buff ก็คือทำให้ศัตรูไม่สามารถถูก buff ได้นะครับผม อย่างเช่น เราใช้ skill ตัวนี้ไป แล้วอีกฝั่งมีแองเจลิก้า แองเจลิก้าใช้ skill สามปุ๊บ ศัตรูจะไม่มี barrier แล้วก็ไม่มี immunity buff เพราะว่า ถูกทำให้ไม่สามารถ buff ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผม อย่างที่สองเนี่ย unhealable ก็คือไม่สามารถถูกรักษาได้นะครับ อย่าง skill แองเจลิก้าที่ผมบอก skill แองเจลิก้า skill สามเนี่ย จะเพิ่มเลือดให้กับเพื่อน แล้วก็ใส่ barrier แล้วก็ใส่ buff immunity ให้ ซึ่งถ้าเราสาด skill นี้ใส่ศัตรูก่อนที่แองเจลิก้าจะได้เริ่ม turn นะครับผม แองเจลิก้าถือว่าไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เพราะว่าไม่สามารถ buff แล้วก็ไม่สามารถ heal ได้นะครับ ถือว่าเป็น buff ที่ค่อน ข้างดี
I thought this could be fun.
ตัวหนึ่งเลยนะครับผม
Now I'm getting bored. Now,
นะครับผม
bring it on.
ตัวละครอื่นๆ มูนไลท์ผมยังไม่ค่อยอยากรีวิวเพราะว่า มันเป็นตัวละครที่จะใช้พวก กลางๆหรือ late game นะครับผม ตัว buff หรือ debuff อ่ะ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีครับผม อันนี้ buff ดีครับผม buff ดี
I'm all ready.
เห็นไหมครับ skill แรกก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่ได้มี buff อะไร skill ที่สองก็ไม่มี skill ที่สามจะเห็นได้ว่าตัวนี้ buff ค่อนข้างเยอะนะครับผม เพิ่มพลังโจมตี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมันต่างกันยังไงเนี่ย แล้วก็ให้ immunity นะครับผม คืออย่างแรกเลยเนี่ย ให้ immunity กับเพื่อน สาม turn นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม increase attack getter อ๋อ คือตัวเองจะได้ buff โจมตี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพื่อนเนี่ยจะได้ buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือตัวนี้เนี่ยจะนิยมปั้นด้วย speed ที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อที่เพิ่มมาเนี่ยจะได้ buff ให้ตัวเองกับเพื่อนนะครับผม
My power!
นะครับ สมมติตัวนี้ได้เริ่มก่อนซีไซเบโลนาเมื่อกี้นะครับ
Very interesting.
พอตัวนี้ได้เริ่มก่อนปุ๊บซีไซเบโลนาใช้ skill ที่สาม เพื่อนๆในทีมและตัวของมันเองเนี่ยก็จะไม่โดน buff ทั้งสอง buff ของซีไซเบโลนานะครับผม
You'll regret facing me.
ถือว่าค่อนข้าง ดีนะครับ อันนี้ skill ที่สองนะ ครับ
Can't you handle this?
อันนี้ skill หนึ่ง
Are you confident?
ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ แต่อยู่ใน Selective Summon ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจหลังๆรู้สึกว่าเริ่มรีวิวไปเรื่อย แต่ก็ถือว่าเป็น ตัวละครที่ควรจะหามานะครับผม หลังๆจากนี้ก็น่าจะไม่มีตัวไหนแล้ว อืม อ่าเดี๋ยวผมแตะรีวิวตัวละครตัวนี้นิดนึง เพราะว่าตอนนี้ยังมีแบนเนอร์อยู่นะครับ ก็คือ ทามารีน นะครับผม <coughs> ทามารีน เนี่ย skill ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับผม ในด่านที่เขาเรียกว่า ใช้ระยะเวลา หรือใน arena เนี่ย ถ้าไปคู่กับอิซิเรียเนี่ย ค่อนข้างดีทีเดียว
I'm scared.
ข้อเสียอย่างเดียวของ ทามารีน ก็คือ cooldown skill ที่สามนะครับ เก้า turn นะครับผม ค่อนข้างนาน แต่ถ้ามีอิซิเรียเนี่ย สามารถ ลด cooldown ได้เลยนะครับผม ก็คือแปลงร่างได้เลย ครับ skill แรกเนี่ย จะเป็น skill ที่เอ่อเรียกเพื่อนมา อืม ยังไม่ใช่ ก็คือ skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ย จะทำให้ลด cooldown ของ skill สาม หนึ่ง turn นะครับผม ถ้าเป็นร่างธรรมดาจะไม่ได้
You can't close your eyes.
เอ่อ มีอะไรมากนะครับ ก็เป็น Survivor ปกติ
G- go
จะไม่ได้ buff อะไรนะครับ
away.
เพิ่มเลือดโจมตีปกติ
I... I think I'm going.
แต่พอแปลงร่างแล้วเนี่ย เป็นไอดอล
Listen.
To my song.
ฟังเพลงฉันสิ
This is my stage.
ก็จะบอกงี้นะครับ Sing Together สกิลนี้เนี่ย เวลาใช้นะครับ จะโจมตีศัตรูทุกตัว แล้วก็เรียกเพื่อนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเนี่ยมาโจมตีด้วยนะครับผม
Action! Ta-da!
สกิลที่สองจะเป็นสกิล buff นะครับผม ก็คือรักษาเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะ buff เพิ่มพลังโจมตีด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เสร็จแล้วตัวนี้จะเพิ่ม Combat Readiness ซี อาร์ ของเพื่อนๆด้วยนะครับผม เรียกว่าของตัวเองไม่แน่ใจ ตัวนี้เหมือนผมยังไม่มีเหมือนกัน
Shine free! I will shine.
เห็นไหมครับ เป็นไอดอลเต็มรูปแบบนะครับ
I'm scared.
ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับ ยิ่งถ้ามีอิซิเลียไปด้วยกับตัวนี้เนี่ย ถือว่า easy game ครับผม ไปได้ไกลเลยทีเดียว เนี่ยแต่ผมไม่มีจริงเหรอ หรือว่าผมควรจะเปิด ผมดูแป๊บหนึ่งนะ ผมไม่มีจริง อ่ะ ไม่มีจริงด้วย จริงผมก็อยากได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องเสียเท่าไหร่ คือตอนเนี้ยพยายามที่จะเก็บ
Rika, a customer.
Commandant Bookmark ไว้เปิดตู้ตัวต่อไป
We have a visitor.
เพราะตัวละครตัวใหม่ที่จะมาเนี่ย ถือว่าค่อนข้างเก่งนะ ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว เดี๋ยววันหลังผมมารีวิวให้ดูครับผม ไงวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ